เป็นวันสำคัญทางศาสนา ปัจจุบันกลายเป็นเทศกาลวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงระดับโลก เป็นเทศกาลประจำชาติของประเทศไอร์แลนด์ เพื่อรำลึกถึงนักบุญอุปถัมภ์เซนต์แพทริก สวัสดีค่ะ พบกันคลิปนี้มารู้จักกับเทศกาลเซนต์แพทริกเดย์หรือวันนักบุญแพทริกกัน นักบุญแพทริกเป็นใคร มีประวัติความเป็นมาและความสำคัญอย่างไร ทำไมจึงมีการจัดงานเฉลิมฉลองนี้จนกลายเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ระดับนานาชาติ มาดูมาชมกันนะคะ วันนักบุญแพทริกหรือเซนต์แพทริกเป็นการเฉลิมฉลองทางศาสนาที่จัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันถึงแก่กรรมของนักบุญแพทริก นักบุญอุปถัมภ์ที่สำคัญที่สุดของชาวไอร์แลนด์ เป็นการระลึกถึงการเข้ามาของศาสนาคริสต์ในประเทศไอร์แลนด์ค่ะ ถือเป็นการเฉลิมฉลองทางมรดกและวัฒนธรรมของชาวไอริช โดยทั่วไปจะจัดในรูปแบบขบวนแห่ งานเทศกาล การชุมนุมแบบเสรี การสวมชุดสีเขียว หรือชุดที่ตกแต่งด้วยดอกแชมร็อก ชาวคริสต์บางส่วนก็จะเข้าโบสถ์ เป็นเทศกาลที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานรื่นเริงของชาวไอริช หรือผู้มีเชื้อสายไอริชทั่วโลก เพื่อแสดงความภูมิใจในวัฒนธรรม เป็นการรวมตัวของชุมชนทั้งในและนอกประเทศ อีกทั้งถือเป็นวันเฉลิมฉลองของฤดูใบไม้ผลิ การเริ่มต้นใหม่และความหวัง ประวัติความเป็นมาของนักบุญแพทริกน่าสนใจมาก ท่านเป็นบุตรของคนสูงศักดิ์ชาวโรมันในประเทศเวลส์ หนึ่งในประเทศที่เป็นองค์ประกอบของสหราชอาณาจักรอังกฤษเมื่อปีคศสามแปดห้า และถูกโจรสลัดไอริชลักพาตัวไปเป็นทาสรับใช้เลี้ยงวัวในฟาร์มที่ประเทศไอร์แลนด์นานถึงหกปีจึงหาทางหลบหนีออกมาได้ และกลับคืนไปยังครอบครัวเดิมที่อังกฤษ ต่อมาได้เข้าบวชและศึกษาที่เมืองโอ๊กแซ เป็นศิษย์ของนักบุญเยมาโน เมื่อบวชเป็นพระบาทหลวงแล้ว ท่านก็กลับไปไอร์แลนด์อีก ไอร์แลนด์ในอดีตเป็นหนึ่งในดินแดนยุโรปที่อาณาจักรโรมันโบราณไม่เคยเอาชนะได้ค่ะเพื่อนๆ เมื่อกองทหารโรมันถอนตัวออกจากอังกฤษ อังกฤษได้รับความเสียหายมาก จากการถูกโจรสลัดชาวไอริชโจมตี เป็นเหตุให้ท่านถูกจับตัวไปเป็นทาสในครั้งนั้น ท่านกลับไปยังไอร์แลนด์เพื่อเผยแผ่คริสตศาสนาทางเหนือและทางตะวันออกของประเทศ ในปีคศสี่ร้อยสามสิบสอง ประจำอยู่ในไอร์แลนด์จนได้รับแต่งตั้งเป็นพระราชาคณะหรือบิชอป ด้วยท่านมีอุดมการณ์ว่าจะต้องทำให้ชาวไอริชกลับใจให้ได้ จึงตั้งกลุ่มคริสตชนขึ้น ให้เข้ากันได้ในสภาพแวดล้อมทางสังคมที่พวกเขาอยู่ และต้องการมีนักบวชเป็นชาวพื้นเมืองด้วย แม้จะมีอุปสรรคและความยากลำบากต่างๆมากมาย แต่งานเผยแผ่ธรรมของท่านก็ได้รับความสำเร็จอย่างงดงาม ซึ่งเห็นได้จากประเทศไอร์แลนด์ได้เป็นแผ่นดินของบรรดานักบุญมาหลายศตวรรษแล้ว และเป็นแหล่งกำเนิดธรรมทูตสำหรับทวีปยุโรป ไอร์แลนด์เป็นประเทศที่ส่งบรรดาพระสงฆ์และฆราวาสของตนมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ไปเป็นธรรมทูตตามประเทศต่างๆ และพลมารีที่เป็นองค์กรฆราวาสแพร่ธรรม เป็นหน่วยงานที่แพร่หลายในต่างประเทศ ทำงานแพร่ธรรมนำโลกให้เข้ามาหาพระคริสตเจ้าโดยทางพระมารี ในการเผยแผ่ธรรมะของแพทริก ท่านใช้แชมร็อกพืชพื้นเมืองใบสามแฉก เป็นสัญลักษณ์ในการสอน อธิบายให้ชาวไอร์แลนด์ฟังว่าอะไรเป็นตรีเอกานุภาพ ซึ่งหมายถึงพระบิดา พระบุตร และพระจิต ด้วยเหตุนี้ทำให้ชาวไอร์แลนด์ยอมรับฟัง ใบแชมร็อก หรือใบโคลเวอร์ จึงได้กลายเป็นดอกไม้ประจำชาติของชาวไอร์แลนด์ด้วย วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม คศสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นักบุญแพทริกมรณกรรม จนกระทั่งถึงคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ท่านก็ได้รับยกย่องว่าเป็นนักบุญอุปถัมภ์ของประเทศไอร์แลนด์ จากปีคศหนึ่งเก้าเก้าห้า เป็นต้นมา รัฐบาลไอร์แลนด์ได้จัดตั้งวันฉลองอย่างเป็นทางการ และกำหนดให้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเป็นวันหยุดราชการ เพื่อพัฒนาขบวนพาเหรดให้เป็นเทศกาลใหญ่ระดับนานาชาติ จึงช่วยยกระดับให้ภาพลักษณ์ของไอร์แลนด์ดีขึ้น รัฐบาลพยายามนำผู้คนในชาติที่มีหลากหลายเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ให้เป็นหนึ่งเดียว ภายใต้ชื่องาน การหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว จึงไม่มีความขัดแย้งให้เห็น ทุกๆปีที่กรุงดับลินของไอร์แลนด์จะมีงานเทศกาลยิ่งใหญ่นี้ แม้แต่เคทหรือแคทเธอรีนเจ้าหญิงแห่งเวลส์ก็ได้ไปร่วมฉลองงานนี้ด้วยชุดเสื้อผ้าสีเขียว ประดับด้วยเข็มกลัดโอบแชมร็อกบนเสื้อเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วย และเหตุที่วันงานเทศกาลนี้สวมใส่ชุดสีเขียวเพราะเป็นหนึ่งในสามสีของธงชาติไอริช เขียว ขาว ส้ม และสีเขียวก็คือธรรมชาติและความโชคดี หัวใจของการเฉลิมฉลองคือขบวนพาเหรดค่ะเพื่อนๆ ที่จะขึ้นในเมืองใหญ่ทั่วโลก เพราะขบวนพาเหรดเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคี สนุกสนาน และการเฉลิมฉลองวัฒนธรรมไอริช ให้ผู้คนทุกเชื้อชาติเข้ามามีส่วนร่วม ปัจจุบันมีการจัดงานนี้กันอย่างกว้างขวาง ทั้งในยุโรป อเมริกาและทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยก็มีการจัดงานนี้เช่นกัน ในอเมริกาจะมีการจัดขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่ทุกปี และมีชื่อเสียงมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกที่นิวยอร์กซิตี้ มันอลังการมากค่ะเพื่อนๆ ส่วนที่ชิคาโกรัฐอิลลินอยส์จะมีการย้อมสีแม่น้ำที่ไหลผ่านตัวเมืองให้เป็นแม่น้ำสีเขียว ด้วยการโรยผงสีเขียวจากธรรมชาติ และไม่เป็นอันตราย เพื่อเป็นการดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกมาท่องเที่ยวและชมกัน และได้กลายเป็นประเพณีสืบต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าหกสอง ได้หกสิบปีกว่ามาแล้ว แม้เวลาจะผ่านไปนานถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีกว่าแล้วก็ตาม การเฉลิมฉลองยุคใหม่ของวันนักบุญแพทริกยังได้รับอิทธิพลจากชาวไอริชพลัดถิ่นพัฒนาขึ้นในทวีปอเมริกาเหนือ ยุโรปและทั่วโลก จนกลายเป็นเทศกาลวัฒนธรรมระดับนานาชาติในปัจจุบัน นี่คือสาระที่เคทีนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกข้อมูลที่เกี่ยวข้อง พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ